วันนี้เราจะมาเที่ยววัดป่าศรีสุนทร จังหวัดยโสนะครับผม วัดนี้นี่บอกเลยนะครับ เป็นวัดที่เวอร์มาก ถ้าคนไม่เคยมามานะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูความเวอร์ของวัดนี้นะครับ เวอร์จริงๆ
ฮะเราก็อยู่ภายในตัววัดและนี่คือสิ่งที่เราเพิ่งขี่รถเข้ามาก็คือประตู นะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในวัดกันนะว่าเป็นยังไงไปะ นี่เราก็อยู่หน้า ทำไมมันหักวะ มันหักกันทุกคนดูดิ ไปไม่รู้มือบอลมาพังไอ้นี่เล่น วิศวะอย่างเราเราต้องวางให้มันได้ศูนย์นะครับมันจะได้สวยแน่ <laughs> เป็นไงเป็นไงเลิศไหม <laughs> วางให้มันได้ศูนย์ เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่หน้าทางเข้าวัดนะฮะจะมีอ่า เขาเรียกว่าปู่เวสสุวรรณนะครับผมยืนเฝ้าทวารอยู่ตรงนี้ องค์นู้นอีกองค์หนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นรูป ให้ดูว่าเขายืนเป็นคู่อย่างนี้นะทุกคนดู ประมาณนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในวัดกันว่ามีอะไร ตอนนี้นะครับผมเราก็มาอยู่เบื้องหน้าองค์พระกัสสปะ นวเกตนะครับองค์ท่านนี่จะมีทั้งหมด เก้าเศียรนะครับ และรอบๆองค์ท่านนี่ก็จะเป็น องค์พุทธะทั้งสี่พระองค์ ล้อมรอบนะครับก็จะมีตั้งแต่องค์พระกกุสันโธ องค์โกนาคมโน องค์ โคตโมแล้วก็องค์พระ ศรีอริย เมตไตโยพุทธเจ้านะครับผม ก็จะมีอยู่สี่องค์ล้อมรอบแล้วก็องค์ตรงกลางก็จะคือองค์พระกัสสปะ องค์พระกัสสปะนี่คือพระพุทธเจ้าองค์ที่สามแห่งภัทรกัปนี้นะครับผม เริ่มจากภัทรกัปนี้นี่จะมีพระพุทธเจ้าอยู่ห้าพระองค์นะฮะ ก็จะมีองค์แรกนี่ก็คือองค์กกุสันโธนะครับผมเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่หนึ่ง องค์ที่สองนี่ก็จะเป็นองค์โกนาคมโนนะฮะ องค์ที่สามนี่ก็คือองค์นี้เลยครับองค์กัสสะ องค์ที่สี่ก็คือองค์พระพุทธเจ้าปัจจุบันของเรานั่นเองนะฮะคือองค์โคตมะนะครับผม และอีกองค์หนึ่งก็คือองค์เมตยะนะครับ และวัดนี้มีองค์พระกัสสปะที่เป็นพระใหญ่หนึ่งองค์อีกองค์หนึ่งคือองค์เมตยะนะเดี๋ยวผมพาไปดูว่า องค์เมตยะเป็นยังไง แล้วคือองค์ข้างหลังผมนะฮะก็คือองค์นู่นเลย ซึ่งคือองค์เมตยะที่อยู่วัดป่าศรีสุนทรนะฮะ ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่บนลานองค์กัสสปะนั่นแหละแต่ถ้ายืนมุมนี้นี่เราจะเห็นว่ามีองค์เมตยะ องค์ใหญ่ๆอยู่ฝั่งนู้นเลยและรอบๆฐานองค์กัสสปะนี่ไม่ได้มีแค่พระพุทธเจ้าสี่พระองค์นะทุกคน ยังมีศาลพรหมที่อยู่ฝั่งนู้น แล้วก็ศาลปู่ดาบส ที่อยู่ข้างหน้าผมเดี๋ยวผมจะให้ดูทีละศาลนะว่าเป็นยังไง ผมก็อยู่ที่ศาลาอริยะนะครับผมเป็นศาลาหลัง ที่อยู่ ฝั่งขวามือของพระพุทธกัสสปะนะครับผม อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นองค์เมตยะนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูองค์เมตยะแต่ศาลาองค์อริยะนี้มีอะไรรู้ไหมฮะ คือท่านสร้างศาลาไว้ องค์ที่นั่งอยู่ข้างข้างหน้าผมคือองค์โมคคัลลานะนะครับผม และ องค์นี้ องค์นี้นะฮะ องค์นี้นี่คือองค์สำเร็จรุ่นแห่งนครจำปาสักนะครับผม ถ้าเกิดว่าอยากรู้ประวัติท่านนะครับผมจะขึ้นคลิปให้ดูเลยคลิปนี้ เป็นคลิปนี้นะครับผม เป็นคลิปที่ผมไปถ่ายทำอยู่ประเทศลาวนี่คือพระอุปคุตนะครับท่านมีฤทธิ์ฤทธิ์มากท่านปราบมารได้หมดแหละท่านเก่งมาก ส่วนองค์ตรงกลางนี่น่าจะเป็น ปู่สัง คนจีนเรียกปู่สังแต่จริงๆแล้วชื่อท่านคือ อุตระ เถระนะอุตระ มีโสนะกับพระอุตระเนาะอันนี้องค์เป็นองค์อุตระนะฮะ ส่วนองค์นี้ก็คือองค์ปู่ทวด และข้างๆปู่ทวดก็คือองค์สมเด็จโตนะครับผม นี่คือ ศูนย์ที่เรียกว่าสาราอริยะ นะครับผมเพราะว่ามีแต่อริยะทั้งนั้นเลยนะครับผม ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม อ่า ตอนนี้นะครับผมเราก็มาอยู่ที่ องค์พุทธเมตยะหรือพระพุทธเจ้าองค์ที่ห้าแห่งภัทรกัปนี้นะครับผม พระพุทธเจ้ารูปนี้นี่หรือพูดง่ายๆคือพระพุทธรูปรูปนี้นี่ น่าจะมีแค่องค์เดียวในประเทศไทยนะครับ เพราะว่าดูสิครับ มือท่านนี่จะถือ น่าจะเป็นเอราวัณนะครับเอราวัณมีสี่เศียร อีกเศียรหนึ่งอยู่ข้างหลังองค์นะฮะแล้วก็มีพรหมสีหน้าอยู่บน เศียรของเอราวัณนะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์สีแดงๆอยู่ที่กลางหน้าอกนะฮะผม และ รอบๆองค์เมตยะนี้นี่ยังจะมีอ่า สิ่งที่เรียกว่าเจดีย์เหมือนกัน เป็นทรงคล้ายๆพระปฐมเจดีย์นะที่ผมดูอยู่ แต่ละเจดีย์นี่จะบรรจุพระสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าแต่ละองค์มานะฮะ ไม่ว่าจะเป็นองค์พระกกุสันโธองค์โกนาคมโนองค์กัสสโป องค์โคตโมนะครับผม มันเป็นครั้งหนึ่งที่ผมได้เคยขึ้นมา ในตัวองค์ท่านตอนนั้นยังสร้างไม่เสร็จนะ ผมเป็นคนแรกๆเลยที่เห็นการก่อสร้างพระองค์นี้นะครับผม
ใช่ครับวันนี้เขาจะทำพิธีบรรจุ วัตถุมงคลเข้าใต้ฐานพระนะครับนี่ก็จะเป็นวัตถุมงคลต่างๆนะฮะ ที่เขาจะนำมาบรรจุใต้ฐานพระผมก็เพิ่งเคยเห็นพิธีอะไรอย่างนี้เหมือนกัน เห็นไหมครับว่า จะมีบันไดขึ้นไปที่ตรงก้นท่าน นะฮะจะเอาของทั้งหมดนี้เลยวางเอาไว้ในนั้นนะครับและผมผู้มาร่วมพิธีปีนแน่นอนครับผม นี่คือใต้ฐานองค์พระนะฮะ เขากำลังเอาอ่าพระต่างๆพระพุทธรูปต่างๆนี่มาไว้ในนี้เป็นของมงคลนะฮะหินมงคลพระมงคลเอ่ยจะไว้ใต้ฐานทั้งหมดนะครับ ข้างบนก็ยังไม่มีอะไรนะฮะ นี่หลังจากที่ เอาทุกอย่างวางไว้หมดแล้วก็จะทำการแปะ ผนึกไว้นะครับผม สวยมากเลยนะครับองค์พระของเรา
และคราวนี้ก็มีช็อตช็อตหนึ่งที่ผมถ่ายไว้ นี่คือช็อตประวัติศาสตร์เลยนะคือช็อตที่ประกอบเศียรท่านกับองค์ตัวนะครับ คือช็อตช็อตนั้นนี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับผมมีการสวด แบบสวดกันแบบสนั่นหวั่นไหวมากนะฮะ สวดจนวางได้สำเร็จนะครับผม นี่ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆที่ผมพบเจอมานะครับผม และ องค์เมตยะองค์นี้นะครับผ่านการพุทธาภิเษกมาแล้วนะครับวันพุทธาภิเษกองค์ท่านสวยมากนะทุกคนถามว่าสวยขนาดไหนก็ประมาณนี้แหละ ตามนั้นเลยสวยใช่ไหมล่ะ โอเคทุกคน ถ้าชอบคลิปแนวนี้นะครับผมก็อย่าลืม กดไลค์ และกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผม ผมจะไปรีวิววัดสวยๆที่ทุกคนอาจจะไม่รู้นะครับ และต้องบอกว่าวัดนี้ อยู่ที่จังหวัดยโสธรนะครับผมผมจะปักหมุด สถานที่ที่ผมอยู่นี้ไว้ใต้คลิป YouTube นะครับผม อยากมาก็มากันนะครับผมเป็นวัดที่สวยจริงๆ ไปละ